โควิด สิบเก้า เอ้ย โอ้สามคนสวัสดีครับ อะไรบ้างเนี่ย สวัสดีครับพานุพงศ์ โอนเกมเมอร์นะครับสองคนหนึ่งไลค์ โอเคเดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับฉีดแอลกอฮอล์ก่อน ครับแล้วก็เดี๋ยว ล้างมือครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดพัสดุกัน ฆ่าเชื้อโรค <laughs> เพื่อความปลอดภัยโอเคนะ เอาจากทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ ก็อันนี้มาจาก คุณรุจิรดาสิทธิ์เจริญน่าจะเป็น shopper แน่ๆนะครับก็คือพี่ สั่งของให้เขานะแล้วเขาน่าจะส่งของให้พี่มั้งประมาณนั้นแหละ ไม่รู้ว่าตัวไหนมาดูกัน นะครับ เป็นส่วนใหญ่เป็น soft สัตว์ประหลาดสี่นิ้วนะ เหมือนแถมอีกแล้ว <laughs> เออโอเคนะเปอร์ ครับทีวีสวัสดีครับ เออเออแถมมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้อยากเลือกได้เลยเจ้าทีก้าตัวเนี้ยนะครับ เออเป็น ทีก้าอุลตร้าแมนทีก้าสกายไท นะอุลตร้าแมนมาแล้วก็ถลอกด้วยนะก็ก็โอเคครับขอบคุณ นะเออ แต่ที่อยากได้คือเจ้าตัวนี้นะก็ให้มาด้วย อันนี้คือ เอเลี่ยนอะไร <laughs> นะครับ เป็นเอเลี่ยนในเรื่องอุลตร้าเซเว่นนะครับ ขอได้เปล่าไม่ได้ <laughs> อันนี้ผลิตในปีน่าจะเป็น แบรนด์ไชน่า มนุษย์ดาวอะไรนะ ลืมละนะครับใครรู้คอมเมนต์ด้วยพี่ลืมละนะครับ เป็น soft สี่นิ้วนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราทำมาดีเหมือนกันนะ นะฮะ มนุษย์ดาวอะไรที่มันโดนตัดตัดตรงนี้อุลตร้าเซเว่นตัด ซึ่งน่าจะน่าจะเปิดได้แหละ ใช่นะครับ ก็ทำเป็นแบบโดนตัดได้นะ โดนอุลตร้าเซเว่นตัดหัว นะครับ ก็มีด้านในนี่ก็หมุนคอได้ นะครับ ก็มีลูกเล่นอยู่ เป็นพัสดุใสพ่นสีเงินนะ นะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปได้ด้วย เดี๋ยว มนุษย์ต่างดาวอะไร ลืมแล้ว ครับ มนุษย์ดาวอะไร ก็มาเป็นบอสในเรื่องอุลตร้าแมน วิกตอรี่ด้วยใช่ไหม นั่นเนี่ยนะ ตั้งได้ อ่า โอเค หนึ่งตัว นะครับ อุลตร้าแมน ทีก้าสกายไทป์ โอเคนะ เออเออกิงกะ กิงกะด้วย แล้วก็จริงๆ เรื่องเริ่มแรกมันอยู่ในอุลตร้าเซเว่นเจ้าเนี่ย นะครับ หน้าตาตลกเชียวนะฮะ ทีนั้นดูต่อไป มันมีสมองที่ฉลาดมาก มันคืออะไร <laughs> มันชื่ออะไรล่ะ เออมนุษย์ดาว อะไรวะ ลืมชื่อจริงๆนะครับ ก็มีถ้าใครรู้ชื่อคอมเมนต์ด้วยนะ ต่อไปนี่มาจากร้านปากิงดักไรเดอร์ นะครับปากิงดักไรเดอร์ชื่อตามนี้เลยอยู่ใน Facebook สำหรับ ปากิงดักไรเดอร์เราได้อะไรไปดูกัน แต่พี่ไม่แน่ใจอะพี่ว่าน่าจะเป็นสปาร์คดอลนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรสปาร์คดอลก็สปาร์คดอลตัวนี้พี่ไม่เคยได้ นะครับ เป็นตัวอะไรมาดูกัน นะครับ ก็ แพ็คมาดีกันนะปากิงดักไรเดอร์ ด่านที่พิมพ์ ชึบ นะครับเป็น bubble หุ้ย เห็นเหมือนว่าจะเป็นสี่นิ้วเลยอ่ะขอเป็นสี่นิ้วนี่จะเจ๋งมากเลย นะครับขอเป็น soft สี่นิ้วทีเถอะ นะครับเพราะเพราะพี่มีมัมมี่แมนแล้วไงพี่ยังไม่มีตัวนี้ นะครับสี่นิ้วหรือเปล่าวะดูไซส์มันน่าจะใช่นะ soft น่าจะเป็น soft สี่นิ้วนะครับ อ่า มันชื่อว่าโดดองโก้นะถ้าใคร เป็นแฟนอุลตร้าแมนคงรู้จักดีเป็นโดดองโก้ นะครับ โดดองโก้เป็น สัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนคนแรก นะครับเจ้าโดดองโก้น่าจะเป็น soft สี่นิ้ว นะครับดูจากไซส์แล้วไม่น่าจะเป็นรุ่นสปาร์คดอลห้านิ้ว นะครับ นี่ไงล่ะ เป็นไชน่า นะครับโดดองโก้เหมือนกับมังกรเหมือนม้านินมังกร นะก็ดูแล้วมีจุดขยับหัวได้ด้วยโอ้เจ๋ง นะครับ จุดขยับหัว ขยับตัวได้ด้วยนะ เป็นจุดต่อนั่นเองดูแล้วน่าจะเป็น soft สี่นิ้ว นะครับดีนะขอบคุณนะช็อปเปอร์ที่เอาอุลตร้าแมนมาให้เทียบ นะครับก็ดูแล้วมันตัวเล็กมันน่าจะเป็น soft สี่นิ้ว นะครับซึ่งอุลตร้าแมนมันจะขี่ <laughs> จะขี่ตัวนี้ด้วยนะอุลตร้าแมนเนี่ย โอเคนะน่าเป็น soft สี่นิ้วนะครับน่าจะน่าจะใช่อย่างมาก นะดูรายละเอียดกันก็โอเคอะตัวนี้เจ๋งเลยอยากได้มานานละ นะครับเพราะพี่มีเจ้ามัมมี่แมนแล้วนะ soft สี่นิ้วก็ยังขาดเจ้าตัวนี้อยู่ นะครับ โอเคเลยตัวนี้เจ๋งมากนะครับอ่า ก็มีด้วยก็คือ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ soft สัตว์ประหลาดนะแต่ว่าเป็น งานกุลิโกะ นะครับงานกล่อง Candy Toy ซึ่งเป็น ส่วนหัวของ หุ่นเหล็กหมายเลขยี่สิบแปดนะครับก็อยากได้อยู่เพราะว่าพี่ก็มีรีโวเทคก็อยากได้ตอนนี้จมูกหักประวัติเสียวเงินเอาเว้ยจมูกอ่ะ เฮ้ยเซ็งเลยอ๋อจมูกมีโอ้ยโล่งเลย <laughs> นึกว่าไม่มีจมูกส่วนใหญ่เจอลักษณะเป็นมือสองจะ จมูกหายนะครับ จะจมูกหายส่วนใหญ่นะครับอันนี้มีจมูกนะ <laughs> ตกใจเมื่อกี้มันจมูกหายอีกแล้ว นะครับใส่ถุงมาดีนะร้านปากิงดักไรเดอร์ เอเลี่ยนชิบูชิบูใช่ไหม เออท็อปขอบคุณมาก ชีบูนะ นี่ก็เป็นโอ้ทียี่สิบแปด สวยๆมนุษย์ดาวจีบูเออขอบคุณครับ นะนี่เป็นเวอร์ชั่นสีสีเงินเงิน metallic อ๋อไปหามาเหรอ แล้วก็มีเครื่องยนต์กลไกนะนี้พี่ว่าก็ไปเล่นกับ รีโบเทคได้จมูกใส่ไงวะเนี่ยอ๋อ อันนี้นะ โอเคครับ จมูกเนี่ยจะหลุดหายเป็นประจำอ่ะถ้าคนที่ที่ได้มาเนี่ยก็ประมาณนี้ ข่าวร้ายอะไรออฟจมูกยาวๆนะ เดี๋ยวขอเล็งๆหน่อยไม่ตรง ใส่จมูกก็พอได้ไม่แน่นสักเท่าไหร่ นะครับ ก็คือไม่ให้หักง่ายนั่นเอง นะก็สวยอยู่นะฐานเถินนะครับเดี๋ยวเป็นส่วนส่วน อ่าไม่ใช่หัวแล้วเรียกว่าหัวกับส่วนบนของเรียกว่าครึ่งตัวหรือเปล่าไม่ถึงครึ่งส่วนอ่าหลุด <laughs> สงสัยต้องใช้กาวแหละ นะเดี๋ยวได้แน่นหน่อยหรือไม่กาวก็ได้นะครับมันก็จะแน่นหน่อย นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เป็นไอ้เจ้าหัวนี่เช่นกันแต่เป็นเวอร์ชั่นขาวดำ นะครับก็เขาขายคู่มา คู่ละหนึ่งร้อยเอ้ยนี่จมูกติดมาไว้เสียวไว้ <laughs> เสียวหัก นะครับ โอเค มาสิมาสิมาสิ โอเคนะฮะ อ่าอันนี้จมูกดีกว่าไว้ คือหุ่นเหล็กหมายเลขยี่สิบแปดนี่มันมีตั้งแต่เวอร์ชั่นขาวดำนะแล้วก็เวอร์ชั่นมากมายนะเคยดูกันไหมล่ะเมื่อก่อนช่องแก๊งการ์ตูนก็มาฉายนะแต่ก็หลายปีมากละ นะครับ ท็อปทีวีได้จ้ะเดี๋ยวไปติดตามให้พี่ติดตามแล้วมั้ง พี่ว่าพี่ติดตามแล้วนะเออ นะครับอ่าก็สวยอยู่เหมือนกันนะ ท็อปบอกรูปรูปร่างคล้ายในแมนในล็อกแมนอ๋อใช่ ครับก็ เออเหมือนพินอคคิโอนั่นแหละครับสำหรับคอนเซปต์ของหุ่นเหล็กหมายเลขยี่สิบแปดก็ คล้ายๆกับพินอคคิโอเหมือนกันออฟว่าไงออฟมาพี่ติดตามแล้ว นะฮะ ก็โอเคนะได้มาสองเวอร์ชันเลยนะครับสวยๆนะครับ แต่จมูกอันนี้จะหลุดง่ายจังเดี๋ยวจัดจัดหน่อย นะฮะ นะก็สวยๆ อ้อมอ้อม Channel ทันนี่ครับยังไม่ถึงไหนยังเหลือกล่องหนึ่งฮะ นะ ก็อุลตร้าแมนออฟให้มาก็ยืนไม่ค่อยอยู่ก็ได้อยู่ เอามาไว้เทียบขนาดแล้วกันสำหรับอุลตร้าแมนตัวนี้นะ โอเคครับต่อไปนะเป็นอีก อย่างหนึ่งนะครับก็คือ มาจากอมก๋อยนะครับมีช่อง YouTube ด้วยนะรู้จักกันเปล่า สำหรับอมก๋อยอะนะเป็นร้านขายของส่วนมากจะเป็นมือสองมือญี่ปุ่น นะครับไม่ใช่สปักดอเป็น soft สี่นิ้วอะสี่นิ้วสี่นิ้ว soft สี่นิ้ว นะครับ soft สี่นิ้วเนี่ยอุลตร้าแมนจะตัวเท่านี้แหละ นะครับสัตว์ประหลาดก็จะตัวเล็กลงไปสำหรับ soft สี่นิ้วนะ แต่พี่อยากได้พวกสัตว์ประหลาดมาเล่นกับโชโดไงครับ ลายโชโดอุลตร้าแมนเพราะมันไซส์โอเคกว่า นะครับแต่ว่าอุลตร้าแมนพี่ก็เก็บอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หมายถึงตัวไหนอันนี้มันตัวละร้อยหนึ่งเนี่ยร้อยหนึ่ง อันนี้ร้อยบาทแต่ว่าพี่โอเคแล้วพี่พี่อยากได้ นะโดดองโก้เนี่ยตัวละหนึ่งร้อยบาทเลย แล้วก็สองหัวนั่นก็ร้อยหนึ่ง นะครับก็คือสองร้อยนั่นเอง นะอยากได้อะไร อย่ามาอยากได้ตัวเนี้ยหายาก นะครับสำหรับโดดองโก้นะ อยากได้มานานแล้วคือพี่ไม่ได้ตัวมัมมี่แมนมาแล้วนะแต่พี่ยังไม่ได้เจ้านี้เพราะมันตอนหนึ่งในอุลตร้าแมนอ่ะมันออกมาคู่กันนะครับโดดองโก้กับมัมมี่แมนใครเคยดูมั่ง นะครับที่ไหนเหรออันนี้ได้มาจาก อะไรวะลืมละ ขายอะไรสักอย่างพี่ลืมแล้วอ่ะเออก็จากร้านเขาแหละ อมก๋อยสิบแปดบิต ท็อปทิก้ามีเหรอพี่ก็มีพี่แต่ว่าตัวนี้พี่ไม่มีหรอก แต่พี่ก็โอเคก็ได้ออฟให้มาเอ้ย เอเปอร์ให้มานะครับก็ ค่อนข้างจะเลอะเทอะนะเอเปอร์นะฝุ่นเฟิน เต็มเลยเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อน นะฮะแต่ตัวนี้สะอาดมากนะดูสภาพดีมากเลยแล้วโดนโก้สีไม่ถลอกด้วย นะครับชอบมาก คล้ายๆคิงคูโดล่าเออใช่พี่ว่าคล้ายๆอยู่นะ แล้วก็ขยับหูได้ด้วยสุดยอดนะเออ ขยับหูได้ขยับตรงนี้ได้นะ นะครับตอนนี้นะก็คืออุลตร้าแมนขึ้นไปขี่เป็นม้าเลยนะ สำหรับเจ้าโดดองโก้นะฮะ มาดูตัวต่ออันนี้ไม่ใช่ตัวอันนี้สามตัวด้วยกัน อ๋อร่างปกติเหรอโอเคครับ สามตัวด้วยกันสำหรับอมก๋อย นะครับจริงๆเขามีอีกละแต่ว่าเดี๋ยว ดูก่อนพี่อาจจะไปจัดเพิ่มมีอีกไม่กี่ตัวแล้วล่ะที่พี่ยังไม่มีนะ นะครับสามตัวอมก๋อยรวมมาแบบนี้เลย นะครับก็ หวังว่าคงจะไม่ถลอกอะไรมากนะเพราะว่าส่วนมากก็เป็นมือสอง นะครับนี่มีตัวนี้ด้วยอยากได้อยู่นะครับเป็นเรื่องของ อุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับอันนี้คือเอเลี่ยนอะไรท็อปทีวี ดูดอนนะ ชอบทิก้ามากอะครับ ตัวนี้น่าจะปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตร้าแมนเมบิอุสนะ อุลตร้าแมนเมบิอุสนะ เป็น Emperor ในเวอร์ชันของเมบิอุสใช่ไหม ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าจุดขยับตรงนี้ไม่มีขยับได้แค่แขน ซูบารุซีโร่สวัสดีครับ เป็นมนุษย์เอเลี่ยน Emperor นะครับ ในไซส์ soft สี่นิ้วนะ ครับพี่ว่า soft สี่นิ้วไม่หายาก <laughs> ว่าไหมล่ะ นะครับ ซึ่งสัตว์ประหลาดเนี่ยสำหรับ soft สี่นิ้วสัตว์ประหลาดจะตัวเล็กกว่าอุลตร้าแมนตลอดอะนะครับ เพราะว่าเนื้อ soft มันเยอะมั้งก็เลยใช้ลดขนาดลงมา จากมีบิวส์นะเออนะครับ ก็เป็นตัวที่ในไทยไม่เข้านะเนี่ย อ๋อคือออฟออฟเดอะมูฟวี่ก็ไปด้วยใช่ป่ะ ทีก้ามีร่างเดียวเหรอ อ๋อ โอเค ครับก็สวยอยู่นะ ชอบนะก็รวมพวกสัตว์ประหลาดเป็นเอเลี่ยนมิเฟลัสฮิปโปลิโตอะไรต่ออะไรมาเป็นพวกตัวร้ายเนี่ยในมีบิอุสนะครับ แต่เวอร์ชั่นของอุลตร้าแมนเราจะตาแดงนะตอนนี้ตาปกตินะครับเอเลี่ยนเทมเพอร์นะครับเวอร์ชันเมบิอุสดูตัวต่อไปกัน อันนี้น่าจำชื่อไม่ผิดน่าจะกูบิรา มาแต่เมบิอุสกับคอสมอสเหรอ อันนี้มันชื่อว่า อ๋อ สีน้ำเงินกับดำ โอเค อันนี้มันเป็นชื่ออะไร คูบิราใช่ไหมนะครับ คูบิร่านะ ก็น่ารักดี เป็นสว่าน <laughs> น่ารักไหมล่ะอะทรอปมีมีตัวนี้เหรอ เออ นะครับ น่าจะเป็นคูบิร่านะ ถ้าจำชื่อผิดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คูบิร่านี่ก็มาปรากฏตัวอีกครั้งตอนอุลตร้าแมนอะไรอ่ะซาก้าไหมอุลตร้าแมนซาก้าใช่ไหมมันก็ปรากฏตัวมาอีกนะ ก็ดูแล้วตอนนี้ติดกาวขยับไม่ได้นะ ขยับได้แค่ขา ถ้ามันจี๊ดก็มา เออ มาเยอะอยู่คูบิร่านะครับ ก็เป็นสัตว์ประหลาดที่สีสันเยอะอยู่นะครับ ดูตลกตลกนะ แล้วก็หัวเป็นสว่านนะครับ ก็โอเคนะ อุลตร้าแมนรูปอุลตร้าแมนแซดเด็กปั้นของซีโร่ อ๋อ อุลตร้าแมนตัวใหม่ล่าสุดดิ อุลตร้าแมนแซดทิก้าทกายทันสตองไทอ่าโอเคนะครับ คูบิร่า แต่อุลตร้าแมนคนแรกนะ หรือปรากฏตัวครั้งแรกนะครับ ไซส์ก็โอเคเลยนะสำหรับพวกสัตว์ประหลาดนะฮะ โอเคเลยนะ อันนี้จีบูใช่ไหมอ่าสี่ตัว ตัวหนึ่งครับแหมแต่ตัวนี้ก็หาไม่ยากนะ แต่ไม่ไม่มีไง <laughs> นะครับ ก็คงคงมีกันหลายคนนะเจ้าตัวเนี้ย ก็คือเจ้ากูดอนนะฮะ กูดอนในใน soft ในสไตล์ของ soft สี่นิ้วนะ เอมเบอร์ก็โผล่ในทาโร่ใช่ดินั้นเวอร์ชันแรกนะสำหรับกูดอนในจุดขยับเยอะนะฮะ หางขยับได้ด้วย อุ๊ย นะครับหางขยับได้แล้วก็แขนนะครับ เป็นแส้นะ ซีโร่เออมันก็มาออกหลายตัวคือพวกนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงแต่ว่าโดดองโก้ไม่ออก ไม่ไม่โผล่มาอีกนะจีบูก็ยังมีนะเอ็มเพลเลอร์ก็โผล่บ่อย นะครับแล้วก็หลังจากมีบูสก็เอ็มเพลเลอร์มาเป็น เวอร์ชันนี้ตลอดเลยนะฮะใช่ไหมที่ปรากฏในซีโร่ก็เวอร์ชันนี้ สำหรับ Alien Emperor เป็นการออกแบบใหม่ใน Mebius นะ มันต้องเรียกว่าลูดอนถ้ากูดอนเป็นตัววงกลมเหรอ อย่างนั้นเหรอไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แขนขยับได้แล้วก็มีหัวขยับได้ไหมหัวไม่ได้นะแข็งนะ ขยับได้แค่แขนนะครับแล้วก็ตัว ตัวก็ ติดติดนะนี่ติดกาวแล้วก็หาง ชอบตัวนี้อ่ะชอบกูดอนพี่เรียกกูดอนแล้วกันนะ นะครับมาดูหน้ามันชัดๆกัน นะครับหน้ามันเมามากเลย สก้าเอสอัพเออเยอะนะครับแล้วก็มีคู่ของมันที่เป็นศัตรูกันก็คือทวินเทลอยากได้อยู่ซึ่งซอฟสี่นิ้วพี่ว่ามีนะทวินเทล นะครับกูดอนอ่ากูดอน นะครับแล้วแต่ นะครับไซส์มันก็โอเคนะถ้าเท่ากับเอ็มโปร กับอุลตร้าแมนมันก็จะเล็กลงมาหน่อย นะครับ S S ทวินเทลมีนะโอเคครับก็หากันต่อไปครับ <laughs> นะตอนนี้ก็สำหรับซาวสัตว์ประหลาดสี่นิ้วนะที่พี่หาได้มาอีกก็คือ จิบู โดดองโกนะครับแล้วก็คูบิล่าเอเลนเอ็มเพอเรอร์เวอร์ชันเมบิอุสแล้วก็คูดอนนะครับอันนี้ก็ของชอบอยู่เป็นหุ่น หัวส่วนหุ่นของ ที ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็นี่แอลออฟมันแถมมานะก็เก็บไว้งั้น <laughs> ใครอยากได้มั้งไง ถลอกถลอกด้วยนะฮะของแถมอะผมไม่ต้องแถมยังจะแถมอีกเออเอา ครับ ซอฟทีก้าถลอกปอกเปิก <laughs> อยากได้อะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะเดี๋ยวไว้ โปร่งๆกันก่อนจะมีการแจกของกันนะซึ่งตอนนี้สถานการณ์มัน แค่พี่มาทำคลิปก็คงจะหายไปบ่อยมากเข้าใจไหมเพราะว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับสาธารณสุข ซึ่งงานเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ตอนนี้พี่หนักมากนะบางทีก็ต้องออกกลางค่ำกลางคืนนะฮะก็ บางวันพี่เหนื่อยมากพี่ไม่ไหวทำคลิปครับแต่วันนี้พี่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แล้วมีของเข้าพี่ก็เลยมาเปิด นะครับก็ คง อ่ะสู้ๆขอบคุณครับ ก็คงเป็นบางวันน่ะที่ไม่เหนื่อยมากพี่คงจะมานะแต่ว่าคงไม่สัญญานะว่าจะมาเมื่อไหร่บางวันคงไม่มาหรือหายไปหลายวันแล้วโผล่มาอะไรเงี้ย นะครับก็มาดูกันแล้วกัน นะครับวันนี้ก็ได้มาของชอบๆนะครับ อันนี้อันนี้ก็แถมๆมา นะฮะคือพี่เก็บอุลตร้าแมนโชโดนะเคยดูรู้จักลายโชโดอุลตร้าแมนป่ะก็คือลายของโชโดสัตว์ประหลาดออกน้อยมากซึ่งพี่ใช้วิธีการเอาพวกสัตว์ประหลาด soft สี่นิ้วพวกเนี้ยไปเล่นกับอุลตร้าแมนโชโดการเล่นพี่ก็ไม่ใช่เอามาต่อยนะก็มีบ้างอะแต่ว่าแบบประมาณว่า เอามาตั้งจัดฉากอะไรแล้วเอาสัตว์ประหลาดพวกนี้เข้าไปในฉากไปสู้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งพี่คิดไว้พี่ก็สะสม นะแต่อุลตร้าแมนพี่ก็มีอยู่แต่ก็ไม่ไม่เก็บเพิ่มแล้วสำหรับพวกอุลตร้าแมน นะครับ ชอบติดตามนะฮะโอเคเดี๋ยวพี่ไปติดตามนะ แวร์ฮารงยูโซ นะครับเดี๋ยวก่อนจบนะครับสำหรับเข้ามาคงชอบ soft สัตว์ประหลาดกันใช่ไหมถึงมาดูเนี่ย นะครับเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับว่าได้ตัวอะไรมาบ้างอันนี้มาจากเปอร์นะครับวันนี้ไม่มานะ ครับก็ส่งของแลกกัน นะครับ ก็มนุษย์ดาวชิบูนะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะ ก็เป็น soft สี่นิ้วพี่ไม่แน่ใจว่า soft หกนิ้วมีไหม ฮะดูเพลินเหรอโอเคครับ ผมก็ทำ YouTube กดติดตามไม่ได้ติดตามได้โอเคติดตามกันนะ ก็นะครับมีจุดขยับหัวได้ แล้วก็ยังจะมีเปิดตรงนี้ได้นะเปิดเป็นแบบถูกตัดถูกอะไร มันโพอุลตร้าแมนกิงกะใช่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 จำได้ละ ครับแล้วก็ดูดองโก้นะครับตัวนี้ชอบมากที่สุดในวันนี้เลย ตอนแรกพี่อ่ะ คือกลัวคนอื่นจองตัดหน้าพี่บอกพี่จองเลย พี่ดูแล้วมันลุ้นเอาว่านี่จะเป็นรุ่นสปาร์คดอลหรือเปล่าวะ ปรากฏว่ามันเป็น soft สี่นิ้วนะ โดดองโก้นะครับ ชอบสัตว์ประหลาดใช่มนุษย์ดาวชิบุเคยร่วมร่างกับไฟคิง เออใช่ นะครับก็เป็นโดดองโก้ ชอบเลยเดี๋ยวไปดูตอนนี้ไปหาดูอีกที่อุลตร้าแมนสู้กับโดดองโก้ นะครับก็มีมัมมี่แมนมีแล้วนะ นะครับกว่าจะหาได้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะรุ่นเนี้ย น่าจะเป็นรุ่นก่อนที่จะเป็นงานที่มาเข้าในขายในบ้านเราอะนะครับก็มีออกมาหลายรุ่น นะครับหรือว่าออกเป็นคู่ไม่แน่ใจนะแต่ขายที่ญี่ปุ่นและบ้านเราไม่เข้าไอ้พวกเนี้ยไม่เคยเห็น นะครับ แล้วก็อยากให้เซเว่นอีเลฟเว่นเอาไอ้พวกนี้ออกมาขายอีกนะ นะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่ญี่ปุ่นก็ยังผลิตอยู่นะแต่ว่าไม่เข้าบ้านเราก็มีแนวโน้มที่ดีก็คือเรื่องของ Candy Toy ของ เซนไตนะครับมีมาขายแล้วนะก็ขอให้พวกนี้มาด้วยละกัน นะครับก็รอดูอาจจะมีมั้งไม่รู้ ถ้ามีผมซื้อพี่ก็ซื้อ <laughs> มันไม่มีไงมีแต่ของเก่าๆวนอยู่นั่นแหละที่หลงมานะ นะครับคูบิร่านะครับสวยๆเลยนะสี่นิ้วก็สวยอยู่นะ ฮะอยากได้ตัวไหนมากที่สุดตอนนี้เหรอ อืมตัวที่พี่อยากได้มากที่สุดพี่ได้ไปหมดแล้วครับพานุพงศ์พี่เลยแบบก็เลยแบบไม่ซีเรียสไงเจอตัวไหนก็ค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆนะฮะก็มีอยู่ประมาณเป็นร้อยแหละแต่ก็ยังน้อยกว่าไอ้เจ้าเปอร์มัน ไอ้เปอร์มันเยอะมากนะพี่ก็ยอมแพ้ <laughs> นะครับ โอเคริวเจอร์เออรีวิวรีวิว เฮ้ยเราตั้งค่าช่องเป็นต่ำกว่าสิบเด็กต่ำกว่าสิบสามก็คอมเมนต์ไม่ได้นะ ก็แล้วแต่ครับ ครับแต่นี้พี่ว่ามันไม่ใช่เด็กสิบสามนะเพราะว่ามัน สัตว์ประหลาดเนี่ยห้าหกสิบปีมาแล้วใช่ไหมพวกเนี้ย <laughs> ใช่ไหมเป็นสัตว์ประหลาดเก่าๆนะบีบีโอยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้ง นะ จริงๆมีสองนิ้วเหรอ มีสองนิ้วคืออะไรงงนะเนี่ยสิบสี่โอเคครับ กูดอนก็อยากได้ Twintelle นะมาต่อสู้กัน จริงพี่มีรุ่นอ่าของสปาร์คดอลแล้วล่ะกูดอนกับ Twintelle แต่พี่อยากได้รุ่นของ soft สี่นิ้วด้วย นะฮะ นะตอนนี้พี่เก็บ soft สี่นิ้วเป็นหลัก นะครับก็ คงเท่านี้แหละ นะครับ ใน Shopee มีสี่นิ้วเหรอครับไม่เห็นเลยนะ ส่วนมากตอนนี้ที่ขายกันเยอะมากจะเป็นรุ่น Spark Doll กับรุ่น Spark Doll กับรุ่นหกนิ้วเนี่ยจะเยอะมากนะครับซึ่งเยอะขายเยอะแต่ว่ารุ่น soft สี่นิ้วค่อนข้างจะหายาก นะซึ่งคนเก็บไหมคนก็เก็บกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ soft สี่นิ้วตอนนี้โดยเฉพาะพวกสัตว์ประหลาดนะ เออส่งมาส่งมาเดี๋ยวไปดู เอาสี่นิ้วนะหกนิ้วไม่เอานะ Spark Doll ก็ไม่เอานะเออ นะครับพี่เคยซื้อเมฟิลัสมาผิดนะ <laughs> ใครเคยดูมั่งซื้อมาแต่แรกพี่นึกว่ารุ่นของ soft สี่นิ้วปรากฏว่ามันกลายเป็นรุ่น Spark Doll เฉยเลย <laughs> ดูดูยากมากนะถ้าคนวางขายในใน Facebook ในเน็ตอะไรเขาวางรูปมาเนี่ยถ้าเขาไม่บอกอ่ะ นะ ไม่ออกดูผิดซื้อมาผิดบ่อยแล้วบางทีก็ซื้อพวกคล้ายๆกาจะปองมาเอาเฮ้ย เรานึกว่า soft สี่นิ้วปรากฏว่าแม่งเป็นกาจะปองก็โอเคก็เก็บไว้ก็ไม่ได้ทิ้งขว้างเลยนะแต่ว่าก็ เอาวางบนโต๊ะทำงานบ้างอะไรบ้างเอาไว้ดูเล่นแบบนั้นน่ะนะฮะเป็นพวกกาจะปอง กูบิล่าเป็นฉลามไหม มันเป็นอะไรครับช่วยกันบอกหน่อยพี่ก็บอกไม่ถูกกันว่าคูบิล่ามันเป็นเป็นเป็นมาจากดีไซน์จากสัตว์ประเภทไหน เพราะว่ามันมีสว่านที่ปาก ไม่ใช่ปากจมูกมันเป็นสว่านสำหรับเจาะดินอะไรแบบนั้นนะครับ นะก็ เป็นสว่าน ตัวตุ่นเออประมาณนั้นน่ะประมาณตัวตุ่นนะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนตุ่นนะ มันเหมือนปลาเหมือนกันนะครับพูดยาก นะครับก็คงดีไซน์มาจากสัตว์หลายแบบมารวมกันนั่นแหละ ประมาณนั้นฉลามด้วยก็ได้มั้งเต่าผสมฉลามเนาะ นะครับ ธนุพงศ์บอกว่าบอสในสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนรูปเท่สวยสุดอยากได้อะโอเค ตัวไหนอะครับ ออมออมชาแนลบอกทูบิล่าหน้าเหมือนปลากระทง <laughs> นั่นแหละ แล้วแต่ละกันนะครับ แล้วแต่จะคิดนะ ซึ่งเขาก็คง เอาดีไซน์มาจากหลาย ๆ ตัวแหละมารวมกัน แต่ก็มันมีลวดลายนะ สวยอยู่นะ กูโบใส่โอเคนะครับ คงเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรละจบ นะครับ เอาเอาที่พี่เรียงลำดับที่พี่ชอบมากที่สุดในห้าตัวนี้นะ ก็คือ ตัวไหนอ่ะลองเดาดิ คิงโจมาจากไหน นะครับ ตัวที่พี่ปลื้มมากที่สุดเลย ตอนแรกพี่นึกว่าคงไม่ใช่ soft หรอกแต่ทำใจไว้แล้วนะ คงไม่ใช่ soft สี่นิ้ว คงเป็นสปาร์คดอกก็คือตัวนี้นะโดดองโก้ นะครับ ตัวที่ชอบมากที่สุดในห้าตัวนะ ที่ได้มาวันนี้นะ ตัวที่สองคือตัวนี้นะจีบูนะก็ตลกชอบ ตัวที่สามนะครับก็คือคูบิล่านะ ตัวที่สี่ก็คือกูดอน อ่าใช่ แล้วก็ตัวที่ชอบน้อยที่สุด แต่ก็ชอบอยู่นะไม่ใช่ไม่ชอบก็คือ อ่า Emperor เวอร์ชัน Mebius นี่ครับนะเพราะมีอ่า โชโด Mebius แล้วนะครับ ก็คงไปเล่นด้วยกันได้นะ โอเคนะ แต่ก็ชอบทั้งหมดแหละ อันนี้ก็เรื่องของไม่ใช่นะอันนี้หุ่นเหล็กยี่สิบแปด <laughs> มันกากอะกูดอนมันกาก <laughs> โอเค แต่มันปรากฏตัวบ่อยนะ สัตว์ประหลาดที่ได้รับความนิยมอยู่นะมาบ่อยนะเจ้ากูดอนเนี่ยหน้ามึนๆ <laughs> ชอบกูดอนนะ โอเคครับยูโซเวฮารงโอเคนะ เท่านี้แหละ ก็จบสิ้นไปสำหรับการรีวิว ก็ไม่รู้จะมาอีกวันไหน นะครับ ใครที่มาใหม่ก็ไปย้อนย้อนดูคลิปเก่าๆพี่ก็ได้ แจ็คแพ้ <laughs> เออใช่ โอเคนะครับ ไปละ แล้วก็ใครอยากคุยต่อก็คอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยวพี่มาตอบ เออกูโมล่าเลดคิงนั่นนิยมสุดอยู่แล้วล่ะ มาบ่อยมาก <laughs> นะครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye. เด็กๆอยู่บ้าน อยู่บ้านอย่าไปไหนนะครับ ไปไหนก็ ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ หน้ากากก็ใส่ไปด้วยนะครับ นะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะเรื่องนี้ นะครับ เจลล้างมือ ล้างมือ ล้างมือฟอกสบู่ bye bye